สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมารีวิว สวนน้ำโพโรโร PororoAquaPark ค่ะ อย่างที่เห็นป้ายกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ใส่รัดข้อมือมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับมือฉันทำอะไรคะ
ใช้จ่ายตังค่ะเป็นกระเป๋ายางค่ะ
เอ้ยกระเป๋าเงินค่ะ
บอกเงิน
เติมเงินได้นะคะ แล้วก็ซื้อของต้องใช้สายรัดแตะอย่างเดียวค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลย
ไปเลิก สีม่วงมันเป็นสมาชิกพิเศษ แล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ตรงนี้ให้เช่าล็อกเกอร์กับ ผ้ากระจก แล้วก็ทางเข้า ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ Pororo Playground สวนน้ำสำหรับเด็กสระลึก 50 เซนติเมตร ระวังสไลเดอร์ นี้ถ้าน้ำเต็มแล้วจะเทลงมา
จบไปแล้วนะคะการแสดงเวลา 15 โมงเย็นนะคะขึ้นด้านนี้เลยค่ะ เลยนะคะเดี๋ยวรอบต่อไป
<laughs> สนุก มีป้ายบอกว่าลึก 35 เซนตรงนี้บอก Happy Invention Pool อากุชิ นี้สไลเดอร์เด็กเล่นได้ ถ้าเกิดเด็กเล็กก็มีผู้ใหญ่อยู่ ลงไปด้วย เป็นโพโรโพโรโพโร fever ล่อง แพไปตามรอบสระเลยค่ะ อ๋อ นี่สไลเดอร์ยักษ์ ที่โค้งออกไปที่นอกตึกด้วย ไปดูทางขึ้นดีกว่า นี่คือบันไดทางขึ้น มีสไลเดอร์3อัน อันนี้ออกทางหนึ่ง อ้าว4อันสิ แล้วก็จะมีสีฟ้ากับสีส้ม สีส้มเตี้ยหน่อย แล้วก็นั่งห่วงยางลงมาได้ ของโคซี่พูลน้ำลึก 95 เซน
โปโรเพื่อนๆกำลังเล่นซ่อนหา
ส่วนทางเป็นจากุซซี่ สระนี้น้ำลึกเมตร65 เซน
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแต่เข้าไปเล่นน้ำก่อนนะคะสำหรับ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ